สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ จากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็สถานการณ์ล่าสุด เพื่อจะมากลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ โดยเฉพาะเอ่อความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจของไทยเราตอนนี้ ที่มันดูจะเชื่อมโยงกับเรื่องภาษีการค้ากับสหรัฐ เราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูครับ ถึงแรงกดดันต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็เอ่อแนวทางการรับมือที่เป็นไปได้ จากข้อมูลที่เรามีกันอยู่นะครับ โอเค มาแกะประเด็นนี้กันดีกว่าครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลย คือการที่เอ่อสหรัฐเขาเขายังยืนยันว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทยที่อัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คือไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมเลยนะครับ ซึ่งเอ่ออันนี้น่ากังวลเหมือนกันนะ ถ้าเราไปเทียบกับคู่แข่งสำคัญอย่างเช่นเวียดนาม ที่โดนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่กัมพูชาเองนะคะ ที่ตอนแรกโดนเยอะกว่าเราตั้ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เท่าเราแล้ว
ครับ เท่าเราเลย การที่ตัวเลขเราไม่ลดลงเลยเนี่ย มันมันส่งสัญญาณอะไรบ้างครับ หรือว่าควรมองเรื่องนี้ยังไงดี
อืม สิ่งที่น่าสนใจคือ ผลกระทบมันเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขภาษีนะคะ แต่มันสะท้อนถึงความได้เปรียบเสียเปรียบในการแข่งขันกันโดยตรงเลยค่ะ สินค้าสำคัญสำคัญของเราอย่างพวกชิ้นส่วนโทรศัพท์ Hard Disk Drive หรือ เอช ดี ดี หม้อแปลงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ ที่เคยเป็นตัวทำรายได้หลักๆ ก็อาจจะเจอปัญหาใหญ่เลยในการส่งออกไปสหรัฐ คือมีข้อมูลจาก ซี ไอ เอ็ม บี ที นะคะ ที่ชี้ว่ามีความกังวลกันแล้วว่า ผู้ผลิตบางรายอาจจะต้องพิจารณาเอ่อย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่นที่ภาษีถูกกว่าอย่างเวียดนาม
อ๋อ มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายฐานเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย ผลกระทบมันจะเป็นลูกโซ่ยาวเลยนะคะ
ครับ ผลกระทบเป็นลูกโซ่ อันนี้พอนึกภาพออก แต่ช่วยขยายความอีกนิดได้ไหมครับว่ามันจะโยงไปถึงอะไรได้อีกบ้าง
ได้เลยค่ะ ลองนึกตามนะคะ พอภาคส่งออกเริ่มสะดุด หรือเออมีแนวโน้มว่าจะย้ายฐานเนี่ย ความเชื่อมั่นทางธุรกิจมันก็ลดลง อย่างข้อมูลจาก ยู โอ บี เขาก็ชี้ให้เห็นทิศทางนี้ พอความเชื่อมั่นลดปุ๊บ การลงทุนใหม่ๆ ทั้งจากในประเทศเองหรือจากต่างชาติ ก็อาจจะชะลอตัวลงไป
อืม ครับ
แล้วมันก็จะกระทบต่อไปถึงเอ่อผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ อันนี้ทางเฟดโคหรือสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเขาก็แสดงความกังวลอยู่เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ ซี ไอ เอ็ม บี ที เข้าถึงกับคาดการณ์ว่า จี ดี พี ปี หกแปด ของเราอาจจะโตได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โห หนึ่งจุดแปด ถือว่าน่าเป็นห่วงมากนะครับสำหรับเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะอย่างบ้านเรา แต่ฟังดูสถานการณ์เหมือนจะตึงเครียดนะ แต่ว่าฝั่งไทยเองก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกัน ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากเลยครับ คือยังมีความพยายามในการเจรจาต่อรองอยู่ อย่างที่ ท่านรัฐมนตรีคลังคุณพิชัย ท่านก็ออกมาให้ข่าว ยังแสดงความเชื่อมั่นอยู่นะครับว่าจะหาข้อตกลงที่ดีกว่านี้ได้ก่อนเส้นตายวันที่ หนึ่ง สิงหาคม แล้วก็เห็นว่ามีการยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ก็ยังมีความหวังตรงนั้นอยู่ว่าจะสามารถเจรจาได้สำเร็จก่อนถึงกำหนดหรือเปล่า
ครับ แล้วนอกจากการเจรจาแล้ว พวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเหรอครับ ก็ยังเดินหน้าควบคู่กันไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราก็เห็นความพยายามที่จะสร้างความคึกคักในประเทศนะคะ ทั้งการผลักดันโครงการ Soft Power อย่างงาน Splash ที่เพิ่งจัดไป หรือแนวคิด Thai Works ที่เคยมีการพูดถึงเพื่อต่อยอดสินค้า โอ ท็อป พวกนี้ก็เหมือนเป็นความพยายามสร้างเอ่อเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ๆขึ้นมา หรืออย่างน้อยก็ช่วยพยุงกำลังซื้อในประเทศในช่วงที่การส่งออกอาจจะมีปัญหา
อืมฮึ
รวมถึงนโยบายอย่างลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสายที่จะเริ่ม หนึ่ง ตุลาคมนี้ ก็มองในมุมเดียวกันได้ค่ะ คือพยายามกระตุ้นการใช้จ่ายภายใน
เข้าใจครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องการฝึกทหารร่วม Chariot สองพันยี่สิบห้า กับสหรัฐ ที่เห็นว่ายังดำเนินต่อไป อันนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องเศรษฐกิจที่เราคุยกันอยู่ไหมครับ หรือว่าเป็นคนละประเด็นกันไปเลย
อืม ถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ การที่การฝึก Chariot สองพันยี่สิบห้า ยังเดินหน้าตามแผนเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่ง ว่าในมิติความมั่นคง ความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐ ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งอยู่ แม้ว่าในประเด็นการค้าอาจจะมีความตึงเครียดกันอยู่บ้าง
อ๋อครับ อาจจะช่วยเรื่องบรรยากาศโดยรวม
ใช่ค่ะ อาจจะช่วยรักษาบรรยากาศโดยรวมในการเจรจาด้านอื่น ๆ ได้บ้าง แต่ก็คงไม่ได้หมายความว่าจะแก้ปัญหาเรื่องภาษีได้โดยตรงนะคะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เอ่ออาจจะสะท้อนความซับซ้อนในการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจช่วงนี้เหมือนกัน ก็คือการที่ครมมีมติให้ถอนร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ออกไปพิจารณาใหม่
ครับ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าการจะผลักดันโครงการใหญ่ ๆ ที่หวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันก็มีความท้าทายเฉพาะตัวของมันเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลที่ชี้ว่าผลกระทบจากส่งออกที่อาจจะชะลอตัว หรือการท่องเที่ยวที่อาจจะยังไม่ฟื้นเร็วอย่างที่เราหวังไว้เนี่ยมันมันส่งผลต่อมาถึงเรื่องการบริโภค การลงทุน การจ้างงานในประเทศด้วย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
ก็เลยมีคำแนะนำออกมาว่า ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือน หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ช่วงนี้ก็ต้องเออเพิ่มความระมัดระวังในการบริหารจัดการเงินกันหน่อย
ใช่ค่ะ ต้องมีเงินสำรองพัฒนาทักษะตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็อาจจะต้องมองหาช่องทางกระจายความเสี่ยงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ เพราะความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอก มันส่งผลกระทบถึงพวกเราทุกคนจริง ๆ ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ แล้วท่ามกลางความกังวลเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย มันก็ยังมีเหตุการณ์อื่น ๆ ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อย่างล่าสุดก็มีอุบัติเหตุรถทัวร์ที่เพชรบุรี ตรงเอ่อที่เขาเรียกกันว่าโค้งปราบเซียน
อ๋อ ครับ ที่มีผู้โดยสารบาดเจ็บหลายคน
ใช่ค่ะ มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย อันนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนเรานะคะ ถึงความเปราะบาง แล้วก็ความไม่แน่นอนที่เราต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน นอกเหนือไปจากเรื่องเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ พอจะสรุปภาพรวมได้ไหม
สรุปได้ว่า ตอนนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันทางเศรษฐกิจจากปัจจัยภายนอกจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องภาษีกับสหรัฐ ซึ่งผลกระทบมันก็ดูจะแผ่เป็นวงกว้าง ขณะเดียวกันก็มีความพยายามอย่างต่อเนื่อง ทั้งในการเจรจาต่อรอง แล้วก็การใช้มาตรการภายในประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความเข้มแข็ง อือหือ
แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะ ที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่า นอกเหนือไปจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการเจรจาเรื่องภาษีในระยะสั้น ๆ นี้แล้วเนี่ย ประเทศไทยเราจริง ๆ แล้วจำเป็นต้องทบทวนหรือปรับปรุงยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจในระยะยาวของเรายังไงบ้าง เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันที่แท้จริง ให้เราสามารถรับมือกับโลกที่มันเอ่อเต็มไปด้วยความผันผวน แล้วก็ความท้าทายใหม่ ๆ ที่รอเราอยู่ในอนาคตได้
ครับ
นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องภาษีที่เราคุยกันในวันนี้ก็ได้นะคะ